รูปนะครับ กล้องหนึ่งสอง ขอบคุณ ผู้หญิงพูดไม่ได้นะครับ
نمی‌دونم عکس چجوری مثل آرش قهرمانی رسیده باشه بادش.
โอเค
เตรียมลุกเก้าอี้มา เอามีกับแบงค์นั่งนี่เลย
แถวหนึ่งนะแฟน
เอามีนั่งนี่
การแข่งขันไทยอิหร่านแชมเปี้ยนชิพ 2016 นะครับ
Children อายุจะอยู่ระหว่าง 12-14 ปี แล้วก็ในรุ่น junior จะเป็นรุ่น เดี๋ยวผมจะขอพูดในภาษาอังกฤษนะครับเพื่อเดี๋ยวจะเชิญทางอิหร่านขึ้นมาพูดนะครับ
And juniors and Thailand riders. We try, I hope, see all in Iran, in CSI.
แล้วก็ผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ครับ
And another person. I hope continue.
การแข่งขันไทยอิหร่านแชมเปี้ยนชิพ 2016 นะครับ ให้กับนักกีฬาขี่ม้ารุ่นเยาวชนของประเทศไทยและประเทศอิหร่านด้วยครับ
ทางอิหร่านเองจะมีการแข่งขัน CSIJ ก็คือรุ่น junior นะครับ แล้วก็หวังว่านักกีฬาไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันในอนาคต
นักกีฬาลุกขึ้นเลยครับ
นะครับสักครู่นะครับกล้องกลางก่อนนะครับ ครับหนึ่งสอง โอเคว่าคือ
ขออนุญาตกล้องนี้นะพูดกันเลย
Okay, smile.
ที่ทำเป็นกระติกถ้วยไหม
ครับการแข่งขันไทยอิหร่านครั้งนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันครั้งแรก แล้วก็ถือว่าเป็นการแข่งขันขั้นแรกของนักกีฬาเด็กๆนะครับเพราะว่านักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้อายุ 12-14 ปี แล้วก็ในรุ่นที่ 2 รุ่น 14-16 ปีนะครับเราก็หวังว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับจะเป็นขั้นแรกของนักกีฬาที่จะเริ่มเก็บประสบการณ์ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปให้เป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตครับ